รายการนี้ขอคนพร้อมรับพร้อมโยนนะคะ
เก็บไว้ให้ดีนะครับ
เออเก็บให้ดีพี่รายการเนี้ยสามพันบอค่ะรายการนี้
อย่าไปถึงหมื่น
สามพันถ้วน เนื้องอพี่ขาเนื้องอแช่น้ำมันแบบนี้เลย สามพันบอรายการนี้นะคะ นับสามสองหนึ่งพี่ เลขโครันเบอร์สี่สามสี่เจ็ดสามนะเลขโครันเบอร์สี่เจ็ดสามพี่พี่ขาสามพันบอพี่เอาแล้วมงมงได้มงพี่รายการนี้เลขโครันเบอร์สามหลักค่ะสี่เจ็ดสามพี่พี่ขาคนละหนึ่งบิดสองบิดมาได้เลยนะเนื้อหลักเนื้อบนจ้ะ โยนแล้วนะขอบพระคุณค่ะพี่กระเป๋า เลขโครันเบอร์สี่เจ็ดสามพี่พี่ขารายการนี้ใส่ได้ใส่ สามพันห้าสี่พันมาได้เลยพี่ ตามกว่าหกพันร้องเลยนะรายการแบบนี้นะคะมีน้อยเพราะว่าจริงๆเนี่ยเออเขาจบกันเกินนี้หมดพี่ เกินนี้เยอะเลยค่ะสามพันบอนะเวลานี้หนึ่งร้อยสามสิบกว่าท่าน ใส่ได้ใส่ให้น้องหน่อยนะคะรายการเนื้อหลักเนื้อบน สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วลุยให้เต็มข้อหน่อยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เนื้อหลักเนื้อบนเนื้องอแช่น้ำมันค่ะพาราสามพันบออยู่ได้ไหมพี่รายการเนี้ย อยู่ไหวไหมคะ อยู่ไหวไหมเอ่ยแอดมิน สามพันห้าสิบบิลละหนึ่งร้อยค่ะพี่พี่โอพี่โอใส่สักสามพันร้อยสามพันสองให้น้องได้เลยนะพี่นะรายการเนื้อหลักค่ะ เอาแล้วไง อาระจุยแบบนี้สามพันสามพันบอพี่ค่ะบิลละหนึ่งร้อย ลุยได้ลุยก่อนนะคะใส่ได้ใส่ก่อนค่ะใส่ที่หลังไม่ทันท่านอื่นแน่นอนพี่ความไวเราไม่เท่ากันสามพันห้าร้อยพี่พิเชษ
เมื่อวานรายการจองจบไปหมื่นกว่า
เมื่อวานรายการจองพิมพ์เดียวกันนะพี่เป็นเอ่อรายการจองจะเป็นพิมพ์แกะมือเนาะแต่ว่าเป็นรายการแช่น้ำมันเสือเหมือนกันรายการจองจบหลักหมื่นพี่จ๋าลังวุ้นนะคะต้องคอนหมื่นได้เลยต้องคอนหมื่นได้เลยพี่รายการนี้สามพันห้าพี่พิเชษ ใครจะรุยนะหลักเนื้อบนรอปาดคนหนึ่งบิดมาก่อนได้เลยนะพี่นะใส่หนึ่งบิดเคาะนำมาก่อนได้เลยนะคะก่อนปาดกัน สามพันบิดละหนึ่งร้อยค่ะพี่พี่ธนพัฒน์ พี่ณัฐพัฒน์บิดละหนึ่งร้อยค่ะตอนนี้สามพันห้าบิดต่อไปต้องสามพันหกสามพันเจ็ดสี่พันบอได้เลยพี่จ๋า สี่พันบอได้เลยพี่สามพันเจ็ดร้อยพี่ถาวรสามพันหกพี่แมนโดนปาด สามพันเจ็ดพี่เอาลุยใครลุยก่อนได้ก่อนนะใครใส่ช้าไม่ทันนะคะมีเหรียญเดียวพี่รายการที่ตามหากันให้พรึบนะคะรายการเนี้ย สามพันเจ็ดร้อยพี่ถาวรค่ะ ใครไม่ทันจัดกันใหม่พี่รายการนี้ลุยได้เลยสามพันเจ็ดร้อย ไปกันต่ออีกนิดนะพี่รายการนี้ค่ะสามพันเจ็ดร้อย แบบนี้ยังอยู่เนื้องอยาแดงหรือพี่ยาแดงทั้งแบบว่าที่มีทุกลังนะพี่นะลังละองค์แบบนี้ไม่ได้พบเจอทุกลังค่ะแช่น้ำมันเสือพี่พี่ขาลุยให้น้องหน่อยนะสุดท้ายแล้วเหรียญสุดท้ายแล้วค่ะเราจะได้ไปกันต่อพี่จะได้แจกกันไวๆนะคะ ไม่ค่อยฉ่ำใช่ไหม พี่นิวัฒน์มันไม่ฉ่ำใจใช่ไหมพี่รายการนี้สามพันแปดร้อยพี่แมนค่ะ สี่พันมาพี่โค้งสุดท้ายให้ น้องว่าถ้าแบบนี้ไม่ถึงหกพันไม่ข้ามห้าพันห้าพี่คุ้มแล้วนะคะแช่น้ำมันเสือ สี่พันบอพี่พิเชษ
แช่น้ำมันเสือไม่เคยจบต่ำกว่าห้าพันห้า
สี่พันบอ เออไม่เคยทำวันนี้เลยคุณพี่ เอาไงดีสี่พันทวนค่ะตอนนี้อีกนิดนึงอะอีกนิดนึงสี่พันห้าห้าพันมาได้เลย สี่พันบอพี่พิเชษค่ะ เบ็ดละหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยสิบท่าน น้องเหลือรายการสุดท้ายแล้วพี่ แล้วเราจะแจกกันนะคะสี่พันบอพี่พี่ขาสี่พันบอเอาแล้วไงแบบนี้มีแต่จะขยับขึ้นนะคะวันนี้พาราขยับลงค่ะ วันนี้พาราขยับลงพี่เอางง นับโค้งสุดท้าย เราเอาปาดกันใช่ไหมพี่ปาดได้ทันนะ ไม่ทันเสียใจแทนนะพี่รายการนี้เสียดายด้วยนับโค้งสุดท้ายค่ะสี่พันบอพี่ขาบิลละหนึ่งร้อย อารุพาราจวดให้ไวเลยพี่ โดดได้โดดก่อนค่ะกระโดดมาได้เลยพารานี้ไม่น่าปล่อยพลาดนะน่าช้อนเก็บมากพี่รายการนี้จบสี่พัน สี่พันบอค่ะได้ไปยินดีด้วยนะคะบิลละหนึ่งร้อยจ้ะพี่จ๋าสี่พันห้าห้าพันมาได้เลย สี่พันบอโค้งสุดท้ายแล้วนะพี่เสี้ยววินาที
ในกลุ่ม ในกลุ่มลงห้าหกพันหมดห้าพันห้าหกพัน
อืม ในกลุ่มค่อนข้างจะไปไวอยู่แล้วค่ะเพราะว่ากลุ่มหลักแสนคนพี่
คุ้มจัด
แบบนี้มีมุมนะ เปิดกันพันห้าพันห้าหกพันไปไวแล้วนะรายการนี้เลขโค้ดระเบอร์อะไรเล่นหากันเกินนี้เยอะนะคะสี่พันวอพี่จ๋าเลขโค้ดระเบอร์สี่เจ็ดสามค่ะเลขโค้ดระเบอร์สามหลักเบาๆบางๆพี่ทักสี่พันห้าไว้หน่อยได้ไหมสี่พันห้าห้าพันมาหน่อยได้ไหมคะ สี่พันบอรายการนี้
เบาจัด
ใส่ได้เลยนะ นาฬิกาจ่อแล้วพี่สัญญาณปิดรอแล้วค่ะตอนนี้ สี่พันบอบิดละหนึ่งร้อยค่ะเพื่อความเร็วเพื่อความเร็วใครได้ไปโชคดีจัดพี่วันนี้ยิ่งกว่าถูกหวยอีกรายการเนี้ยถ้าจบ สี่พัน นะสัญญาณนับขีดข้อสุดท้ายมาแล้ว สี่พัน บอมีใครมากกว่านี้ไหมคะคุณพี่มีมุมค่ะแบบเนี้ยพารานี้มีมุมจะพี่จ๋า สี่พัน บอ สี่พันห้า ห้าพัน ไม่แพงพี่เนื้องอแช่น้ำมันเสือ เพราะว่าอย่างรายการหน้ากากพิงโกเนี่ยหน้ากากพิงโกก็จบเกินนี้ด้วยนะถ้าเอาจริงๆพี่ถ้าเอาจริงๆถ้าราคานี้เจ็ด ถ้าราคานี้สี่พันบอ หน้ากากพิงโกยังเกินเลยนะสี่พันสองพี่เอ่อสี่พันสองร้อยพี่มิสเตอร์บิ๊กค่ะ พี่บิ๊กสี่พันสอง มีแล้วหนึ่งร้อยค่ะพี่พี่แมนไม่ทันพี่แมนสี่พันห้าน้องหน่อยมาพี่ ถ้าไม่ถ้าไม่เกินห้าพันห้านะคะสบายบือห่างกับเขาไปเยอะพี่ห่างกับเขาไปเยอะเลขอะไรพี่นิวเลขคอรันเบอร์สี่เจ็ดสามค่ะสี่เจ็ดสามค่ะพี่เหรียญสุดท้ายแล้วนะปะมงกันมันนิดนึงเดือดเดือดให้น้องหน่อยพี่ส่งท้ายกันนิดนึงนะคะรายการนี้ สี่พันห้าร้อย พี่พิเชษ ใครไวใครได้ สี่พันหกร้อย มาแล้ว สี่พันหกร้อย ไม่ข้าม ห้าพันห้าร้อย หกพัน นะไอชัวร์ให้แน่ขายได้เก็บเก็บให้ยาวๆนะพี่เก็บได้ยาวๆ สี่พันหกร้อย บอพี่บิ๊กรายการนี้สัญญารับปิดการประมงค่ะ สัญญารับปิดการประชุมจ้ะพี่จ๋า ไม่ถึง ห้าพันห้าร้อย หกพัน นั้นเนื้องอแช่น้ำมัน เรียบร้อยค่ะสัญญารับไปได้เลย พี่จานประชุมจ้าเบลหนึ่งร้อยนะคะ ใครได้ไปมาดูกันคุณพี่เบลละหนึ่งร้อยค่ะเบลละหนึ่งร้อยความไวเป็นของผู้มาก สี่พันหกร้อย บางเฉียบเลย หวานเจี๊ยบ สี่พันหกร้อย บอแคปจอเลยค่ะพี่ ไปให้ไวเลยนะพาราเนี้ยอายมากทุกท่าน